สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนกันก่อนนะครับโดยเมื่อเวลาประมาณ 7 โมงเช้าของวันนี้ครับได้เกิดอุบัติเหตุรถกระบะโตโยต้าสีขาวตอนครึ่งทะเบียนผพึ่งททง4151สงขลาซึ่งเป็นรถกระบะแต่งสวยเลยครับเสียหลักชนเสาไฟฟ้าและกำแพงฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่2ริมถนนชลาทัศน์เลียบชายหาดชลาทัศน์อำเภอเมืองสงขลาทำให้เสาไฟฟ้ามีรอยคอนกรีตแตกและกำแพงทะลุเป็นรูขนาดใหญ่ถึง2รูจากการถูกรถกระบะคันนี้พุ่งชนและฟาดเข้ากับกำแพงอย่างแรงในขณะที่สภาพรถกระบะทั้งด้านหน้าและด้านหลังพังเสียหายมีผู้บาดเจ็บ2คนเป็นคนขับซึ่งเป็นผู้ชายและหญิงสาวที่นั่งมาข้างๆเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างสงขลาร่วมใจนำตัวส่งโรงพยาบาลเมืองสงขลาแต่ทั้ง2คนบาดเจ็บไม่มากนะครับแต่แค่อาการเคล็ดจากแรงกระแทกจากการสอบถามทราบว่าสาเหตุมาจากฝนตกและถนนลื่นทำให้รถกระบะคันนี้ซึ่งขับมาค่อนข้างเร็วเสียการควบคุมหลุดถนนไปชนกับเสาไฟฟ้าและกำแพงฐานทัพเรือสงขลาพังเสียหายโดยหลังเกิดเหตุทางทหารเรือได้นำลวดหนามมากั้นรูกำแพงที่ถูกชนพังเสียหายชั่วคราวเพื่อรอการซ่อมแซมในขณะที่ตำรวจสภ.เมืองสงขลาจะสอบสวนคนขับเพื่อดำเนินการทางคดีและค่าเสียหายอีกครั้งหนึ่งและนี่ก็คือภาพในที่เกิดเหตุทั้งสภาพรถกระบะและสภาพกำแพงรวมทั้งเสาไฟฟ้าที่ถูกชนจนพังเสียหายโดยเฉพาะกำแพงซึ่งทะลุถึง2รู
เดี๋ยว เอาอันเดียวก่อน แจกทีละอัน